สวัสดีครับ พบกับผมเพชรลงพุงอีกเหมือนเดิม วันนี้เพชรก็จะพามากินเป็นอาหารจีนนะครับ ชื่อร้านตงไหลชุน วันนี้เพชรจะมากินคนเดียวไม่ได้ มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆ เดี๋ยวเรียกเขาเข้ามาเลยดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พูดเป็นภาษาจีนด้วย
你好，大家好，大家好。
โอเค เราเข้าไปกินอาหารดีไหม
โอเค โอเคค่ะ
โอเคไป เมนูซึ่งมีภาษาไทยมีราคาบอก นี่ อันนี้เมนูโปรดของเพชร ชอบกินมากเป็นไก่แช่เหล้าจีนนะ เพราะอันนี้อร่อยมาก เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เป็นหมูสามชั้นนะ คือมาทีไรก็เมนูนี้ตลอด ตอนนี้ก็ดูเมนูไปพร้อมกันก่อน นี่ อันนี้ก็อร่อย เมนูโปรดอีกอันหนึ่ง นี่ก็อร่อยนะ กุ้งเปรี้ยวๆ หวานๆ อันนี้ก็จะเป็นหมั่นโถก็เหมือนเป็นซาลาเปาทอดแล้วก็จิ้มนมนะ อร่อยอยู่นะ มีหม้อไฟด้วย สุกี้มาล่า โอเค สั่งอาหารน้าถ่ายอย่าสั่งเยอะแบบวันนั้นนะ กินไม่หมดนะ <laughs> ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สั่งไปกี่อย่างวันนี้ 2 คนกินอาหาร 5 อย่างนะ เดี๋ยวให้ณัฐาแนะนำตัวใหม่
อ๋อ
ชื่ออะไรอะไรมาจากจังหวัดไหนอะไรแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ โอเคค่ะสวัสดีค่ะชื่อนัทมาจากประเทศจีนแล้วก็มาเรียนที่ประเทศไทย2 ปีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏโคราชตอนนี้ทำงานที่สมุทรปราการ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าณัฐาเป็นคนจีนนะ ไม่ใช่คนไทยนะ แต่ที่พูดได้ก็เพราะณัฐาเก่งมาก คือมาตอนแรกที่จับกันเป็นบัดดี้ตอนครั้งแรกที่เจอกันนะเพชรก็กลัวเหมือนกันนะว่าโอ๊ยต้องพูดณัฐาต้องพูดภาษาไทยไม่ได้แน่เลย แล้วเราก็ไม่ได้พูดภาษาจีนเป็นเลย
อืม
คุยกันไปคุยกันมาก็รู้สึกสนิทขึ้น
นัทชอบดูซีรีส์ไทย
ใช่ แล้วเพชรก็ร้องเพลงให้ณัฐาฟัง แล้วณัฐาก็ไม่ชอบฟัง
เพลงของเติ้งลี่จวิน
ใช่เติ้งลี่จวินเพลงอะไรนะ
เทียนมี่มี่
อ๋อเทียบ
ก็อะไรนะ月亮代表我的心
ใช่ รู้จัก2เพลงของเติ้งลี่จวินนะ เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
หนึ่งปีใช่ไหม
1 ปีแล้ว เออ ใช่ใช่1 ปีที่ไปเที่ยววัดพระแก้วกัน 1 ปีจริงๆด้วยณัฐามาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วตอนนี้
หนึ่งปีกว่าละอืม ใช่ 4 ปี
4 ปีณัฐาเรียนกับเพชรมาตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้วก็เป็นคู่บัดดี้กันเนาะ ตอนแรกเจอกันเราเป็นยังไงนะ ตลกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่กล้าคุย เรามากินตรงไหลชุนกี่ครั้งแล้วณัฐาร้านอาหารที่นี่
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่2 เพชรมาที่นี่ครั้งที่5แล้ว ใช่เนี่ยครั้งที่5
โอ้ แสดงว่าอร่อยจริง
ใช่ อร่อยจริงๆณัฐาอยู่ที่มณฑลยูนาน อ๋ออยู่
ๆอยู่เหลงคัง
ใช่ แต่ว่าก็อยู่ในจังหวัดคุนหมิง
มนนัน
อ๋อ
อยู่นานอยู่นาน
มณฑลยูนนาน งงไปหมด ก็คิดถึงมากวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้มาเจอเพื่อน แล้วก็มากินข้าวด้วยกัน เพราะว่าหาโอกาสที่จะเจอกันค่อนข้างยากเนาะณัฐาอยากฝากบอกอะไรกับอาจารย์ที่เคยสอนณัฐาอยู่ที่มหาลัยบ้าง
คิดถึงอาจารย์ทุกท่านมากๆเลย นะอยากกลับไปโคราชแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่
โอ้ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรถ้า
แต่ใช่มีเวลาว่างๆก็มาหาเพชรที่กรุงเทพค่ะถึงแม้ว่าน้าไม่ได้กลับไปโคราชบ่อยครั้งแต่ว่าน้าก็อยากจะให้อาจารย์ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนก็
ใช่
มีความสุขมากๆมีความสุขตลอดเวลาแล้วก็ร่างกายแข็งแรงอยู่ค่ะ
น่ารัก อยู่เป็นระหว่างรออาหารเนาะคุยกันไปณัฐาคิดว่าเพชรเป็นคนยังไง
ตั้งแต่รู้จักเพชรมารู้สึกเพชร น่ารักที่สุดเลยจริงๆน่ารักมากแล้วก็แบบใจดีใจดีมากๆแล้วจริงใจมากจริงใจกับเพื่อนมากๆเลยค่ะ
เขินจังเลย เขินจังเลย
นะก็เลย เขาเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดในประเทศไทยนะก็รู้สึกโชคดีมากเลยที่ ได้มีเพื่อนเป็น เป็นเพชรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเพชรก็จะไปบ้านณัฐานะเดี๋ยวให้โควิดหายหมดก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ต้าหลี่
ได้เลย แค่บ้านนะ
มีต้าหลี่มีลี่เจียง
อืม
แล้วก็จะกินวอลนัทบ้านณัฐาปลูกวอลนัทนะวอลนัทคือเขาจะบำรุงสมอง
<laughs> ประมาณ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อร่อยมากก็เหมือนถั่วณัฐาเป็นคนแรกที่ทำให้เพชรรู้จักอาหารจีนชนิดหนึ่งคือล่าเถียว
<laughs> อร่อยมากเลย
อร่อย
เออชิงสุยชอ
อะ
ใช่ไหมที่เพชรให้กินนะชิงสุยชอที่เป็นแผ่นเล็ก
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าล่าเถียวอร่อยนะ
ๆกินเหมือนกันอันนี้เป็นของกินเล่นของ
อืม
เด็กๆสำหรับคนจีน
เป็นเหมือน snack เนาะเป็นขนมคล้ายๆหม่าล่าไหมรสชาติเผ็ดๆเหมือนหม่าล่าไหม
ใช่ใช่ หอมหอม
อืม
เดี๋ยวมากเลยยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลย
ใช่ ณัฐาผอมลงนะเพราะว่าไปอยู่สมุทรปราการอาหารไม่ถูกใจแต่ว่ามาที่นี่สั่งเยอะ
อย่าไปกับวันคือไปลดน้ำหนักที่สัมปะกัน
ตอนนี้ณัฐามีแฟนหรือยัง
<laughs> ยังไม่มีไปเป็นแม่เสือไทยหรอแพ้มีแฟนหรือยัง
เพชรไม่มีแฟน
ยังไม่มี
เพชรหาแฟนอยู่นะเราร้องเพลงให้ณัฐาฟัง
อืม
เป็นเพลงใหม่เพชรเตรียมมาให้ณัฐาฟัง
โอเค
โดยเฉพาะเลย
ใช่
任时光匆匆流逝我只在乎你เคยฟังไหมเนี่ย
เคย
ต้องรีจินอีกละ
心的
更是一些几何能够得到自己，是生命的力量也不可惜
เก่งจังเลย
เพชรออกเสียงภาษาจีนชัดไหม
ชัด
มาเชียสดีกว่าเออ ตอนนี้อาหารก็ใกล้เสร็จแล้ว โอเค เรากินอาหารกัน อันนี้ก็คืออาหารที่เพชรสั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่าย อันนี้เป็นหมูสามชั้น ไม่รู้เรียกว่าอะไร มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็อร่อยนะ อันนี้ก็เป็นอาหารอย่างที่3นะครับ อันนี้เรียกว่าอะไร
麻婆豆腐
หมาโผโต้ฟู ก็เป็นเต้าหู้เนาะ
เต้าหู้
เต้าหู้เผ็ดๆ เห็นถ้วยเล็กๆ แบบนี้ก็เป็นแบบข้าวอัดแน่นเลยนะ อันนี้ก็เป็นกะหรี่ปั๊บนะ ข้างในเป็นไส้กุ้ยช่าย หอมเลย หอมมาก อันนี้เป็นเนื้อเนาะ
เนื้อเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อวัว
红烧牛肉
หงชาเหนียวโล
เนื้อแดง
เป็นเนื้อแดงแล้วก็หอมมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามากินอาหารกันดีกว่า ได้อาหารครบหมดแล้วนะ ควายจืด
特别好吃
อร่อยมาก ไม่ได้มากินนานแล้ว อาหารรสชาติแบบนี้อยู่ที่ยูนนานเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
คล้ายๆกันนะ
แต่นี้เขาบอกว่าสูตรจากปักกิ่งนะ
ปักกิ่ง
ใช่ เป็นปกติณัฐฐาอยู่บ้านชอบทำกับข้าวกินเองหรือเปล่า
อยู่ไทยหรืออยู่จีน
อยู่ที่เมืองจีน
ก็ชอบนะ มะเขือเทศผัดไข่ไก่ อร่อยนะ
หวังเจียงเคยทำให้กินนะ ง่ายๆด้วย
ง่ายเหมือนต้มน้ำร้อน
อาหารจีนง่ายเหมือนต้มน้ำร้อน ไม่น่าจะจริงนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราสองคน ขอกินกับข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยดีกว่าเนาะ วันนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วเนาะ อิ่มไหม
ค่ะ อิ่มมากและอร่อยมากด้วยค่ะ
อร่อยมากเนาะ ถ้าเกิดแบบมี10คะแนนณัฐฐาให้ร้านนี้กี่คะแนน
คนนั้นเป็นคนจีนน่ะ อ่า นาให้8คะแนนนะคะค่ะ
เพชรก็ให้8คะแนนเหมือนกัน แต่ว่าถือว่าร้านนี้เป็นร้านประจำแล้วก็ร้านโปรดของเพชรเลยนะ คือราคาไม่ได้แพงแล้วก็กินง่ายเนาะ ใครที่อยากมากินก็เดี๋ยวเพชรจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีพร้อมพงษ์นะครับ สำหรับวันนี้ณัฐฐาอยากฝากอะไรให้คนจีนมากินที่นี่บ้าง
ค่ะ大家可以来这边吃，就是价格也不贵，然后味道的话还是比较纯正，这里还是比较接近那个中国人的口味。
แต่ว่า
ก็คือก็แนะนำคนจีนทางคนไทยนะคะมาทานอาหารที่นี่ค่ะเพราะว่า รสชาติมันคล้ายๆกับอาหารจีนค่ะก็แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
ก็วันนี้เพชรก็ขอขอบคุณสบู่ออไลท์ใครๆก็ชอบนะครับ สนใจเดี๋ยวเพชรจะทิ้งลิงก์ซื้อสบู่ไว้ให้นะครับ EP หน้าเราจะกินที่ไหนกันอีกก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย